สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศักดิ์เขยใต้นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ บ่าวศักดิ์เหลียวเห็นบ่าวศักดิ์ก็เลย อยาก ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ทุเรียนลุงอุ๋งนะครับ แปลงนี้ก็คือแกหดน้ำพี่น้อง แปลงเนี่ย แปลงที่ว่าคลิปแรกเนาะครับเนาะคลิปก่อน คลิปที่สองเนาะครับเนาะ บาดนี้มาเบิ่งพี่น้องว่าจากต้นใหญ่เนี่ย จากขึ้นมาข้างบนนี่ ทุเรียนบ่ได้หดน้ำพี่น้อง ไม่ได้รดน้ำนะครับ ตั้งแต่ปลูกพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มปลูกมาเลยนะครับ ไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติพี่น้อง นี่คือทุเรียนปล่อยตามธรรมชาตินะครับ แกบ่เคยหดน้ำพี่น้อง ข้างบนนี่เดี๋ยว สวยครับ เนียนเบิดเลยพี่น้องเป็นพุ่ม ไม่ได้รดน้ำนะครับ น้ำไม่ถึง หัวน้ำบ่มีพี่น้อง ตั้งแต่ปีปลูก ตั้งแต่เริ่มปลูกครับ ไม่เคยรดน้ำนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงนี่ แบบนี้สิแข็งแรงกว่าพี่น้อง คือคันบ่หดก็บ่หดแต่ทีแรกเลย เขาสิปรับสภาพเขาเองนะครับ อยู่บนเขานะครับเนี่ย แต่ภาคใต้ดีอย่างพี่น้อง คือฝนเขาสิตกมาก คือแถวเหนืออีสานนะครับ แต่กะนั่นละพี่น้อง ขอให้ฝนหยุดได้จัก 5 มื้อ แดดออกจริงๆ ดินนี่สิแตกระแหงเลย พี่น้อง คือจั่งฝนแล้งมาเป็น 3-4 เดือนพี่น้อง ขอ 5 มื้อพอ ดินแตกระแหงเบิดแล้วพี่น้อง ก็บ่ตายพี่น้องก็มีคือกันครับคันรอดปีแรกคือ คันเขาได้รอดปีแรกคือรอดพี่น้องบ่ตาย นี่คือหลักการใหม่ของแก นี่คือลุงอุ๋งแกทำนะครับ ผู้เฒ่าทำสวนนะครับ บ่ฮู้แล้วครับว่าปุ๋ยตัวนี้ใส่เพื่อหยังบ่รู้ฮู้แต่เป็นปุ๋ยพี่น้อง หุบใส่เลย ข้างบนขึ้นไปนี่บ่ได้หดน้ำพี่น้อง ข้างบนนี่คือบ่มีน้ำ ปลูกแกปลูกปีที่แล้วนะครับ คือแกก็เอาไม้เอาหยังมาใส่จาก หยังแกบุ คือ ตรงที่ โอเคแต่งกิ่งนะครับลุงแกแต่งกิ่ง ตรงที่เป็นแผลนี่บ่ได้เป็นแผลนั่นเด้พี่น้อง บ่ได้เกิดจากนั่นเด้เกิดจากการเอามีดกรีด นี่พี่น้อง เกิดจากการตั้งใจนะครับ คือเอามีดกรีด เพื่อบางต้นมันบ่ใหญ่บ่โต บ่มีกิ่งมีแหนงให้แต่ง เขามีดกรีดต้นพี่น้องแต่ว่าจะกรีดลงลึกแล้วกรีด ว่างมีดคมๆคัตเตอร์ ดึงเขากะว่ากดเข้าไปในก็ดึงลากขึ้นไป เพื่อให้เขา ขยายเปลือก คือคันเขาพอเฮ็ดแนวนั้นเขาจังไดก็ต้องสร้างเปลือกสร้างหยังพี่น้อง จากที่ต้นเขาแค่แก่นๆนะครับ เกิดจากการตั้งใจนะครับเนี่ย เบิ่งไฟนี่พี่น้อง ทุเรียนใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ ทุเรียนพวกนี้น้ำไม่ถึงนะครับ บ่มีน้ำพี่น้อง ก็คือการเสียบยอดนะครับแกเสียบยอด นี่เป็นต้นกล้าทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนเม็ดนะครับ เสียบยอดนะครับ ดูพี่น้อง เป็นภูมินะทุเรียนหมดพี่น้อง นี่คือปลูกทุเรียนบนเขาไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดน้ำนะครับ ที่เป็นภูมินั่นแม่นหมดเลยพี่น้อง ไม่ได้รดน้ำนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ สักยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับ ว่า หนูทุเรียนใหญ่ก็อยู่ข้างล่างพี่น้อง จากบ่อซักสีให้เบิ่งนี่ เป็น ทุเรียนแบบ โบหดน้ำครับ นี่ทุเรียนพันธุ์เบิดแล้วพี่น้องก็มีบ่กี่ต้นครับที่เป็นทุเรียนบ้าน ที่เป็นทุเรียนเม็ดนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์ทั้งหมดนะครับข้างบนนี่ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิ รอบหลังบ่าวศักดิ์สิมาถาม แกว่ามีหลักการ แบบใดที่ปลูกทุเรียน ไม่รดน้ำนะครับ กะตายบ่พี่น้องก็ตายอยู่ แต่ว่า มันก็บ่ ถึงกับว่าตายเบิดนะมันยังหลายกว่าตายนะ ถือว่า 80% พี่น้องที่ยัง เบิ่งสูงบ่สูงพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ที่เขามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สิ่งดีๆให้เพื่อนได้ชมได้ดูกันนะครับ เอาสักก็ขอคำว่าขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ